ไงครับคุณที
เป็นไงวะ
เฮ้ยสบายดีไม่เจอนานเลยมึงอะ เดี๋ยวกูต้องกลับรถก่อน มึงอยู่แถวนี้อีกเหรอวะ
เออ ไม่ย้ายหรอก
เออ งานเขาเนี่ยแปลกมาก
หาอะไรวะ
เออ แล้วแม่งรวมทีกันเนี่ย รวมยังไกลเลยบ้านจุ๊บจิ๊บเนี่ย
เออ
เมื่อคืนกูไม่ค่อยได้นอนทำงานอยู่ขับรถอีกเนี่ย
เนี่ยก็มึงรวมแต่ครั้งไกลขนาดนี้กูก็ไป
มึงไม่ต้องมาอ้างเลยมันไม่เกี่ยวเลยเว้ยดี มึงอะชอบหายไปตอนสมัยใกล้ๆเรียนจบแล้ว
วะ
ตอนนั้นมึงหายไปอะอยู่ดีมึงก็หายไปเฉยเลย
ใช่เหรอวะ
เออ
อ๋อ ทำทีสิทธ์ไง
เอาเลยวะ
เออ
กูก็ถามมึงไม่เห็นหายเลย มึงแหละ
กูเครียด
เฮ้ยคราวนี้จูนก็มา แต่ได้ปะ
เอ้า
อืม มาได้ไงเนี่ย
เธอมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็
หึ
เรื่องงานนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็ เหนื่อยอ่ะ ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
เราถึงมานี่ไง เนี่ยเมื่อกี้ไม่น่าลุกเลยกำลังจะถ่ายรูปเลยดูหน้าเธอดิ
แหมถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
น่าเกลียดเลยดูดิ เออหัวเลอะหมดแล้วทำไมมานอนตรงนี้เนี่ย
ถ่ายบ้างดิ
เอ้ย
เฮ้ยเรื่องงานเป็นไงบ้างวะ โอเคปะ
ก็เรื่อยๆนะ มัน จริงๆไม่ไม่ต่างอะไรจากมหาลัยเลย
หรือวะ
ทำซ้ำๆเหมือนเดิม ก็ น่าเบื่อแต่มันก็พอพอโอเคนะ
มึงก็ทนหน่อยงานมึงเงินดีนี่หว่า
อืมดี
เออ
ถือว่าชีวิตดีนะ
เฮ้ยแล้วเรื่องหญิงอะ
<laughs> เอ้ย ก็มีเป็นตัวเป็นตนแล้วสบายแล้ว
เหมือนเดิมปะเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเบลไง
เบลอะเออ ดีแฟนมึงน่ารักดีฮะ
สบาย ก็ดีกับกูมากเลยเว้ย
เออ ดีแล้ว
เขาเป็นคนดีมาก
เข้าใจมึงฮะงานอย่างเรามันต้องหาคนเข้าใจวะ
ๆเออ เขาเขารักกูมากกว่าตัวเขาเองมั้ง
ไอ้เหี้ย อืม ดูดิเหี้ยแถวนี้แม่งแบบ โลแม่งได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยมีม้า
เออเฮ้ย เออเออเหี้ยถ่ายไว้
สรุปพามาที่นี่ทำไมเนี่ย
ที่นี่สวยมากเลยเนาะ ดูดิ มันคือที่ที่เราคิดว่าเป็นของเราเลยแหละ
อืม สวยจริงอะแหละ
เราชอบที่นี่มากๆเลยนะ เราให้ทีนะ
เออ
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปเก็บไว้ไง
ถ่ายรูปแล้วมันจะเหมือนของจริงได้ไงอ่ะ
งั้นเราเดี๋ยวแบกกลับบ้านก็ได้
พี่จะแบกกลับบ้านได้ไง ถ้าอยากเก็บมันไว้อ่ะ แล้วก็มาที่ด้วยกันไง
มึงรู้ป่ะ ที่เขาบอกกันว่าคนไม่มองแต่ภายนอกกันเดี๋ยวนี้มันเรื่องจริงเลยวะ
ทำไมวะไปเจออะไรมาเนี่ย
ก็เรื่องสาวแหละ
อ๋อ
บางคนคุยกันแล้วเขาก็ ไม่ชอบกูอ่ะกูหน้าอย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วบางคนแบบพอไปเที่ยวด้วยกันแรกๆกูออกให้อยู่แล้วไงปกติ
เออ
พอหลังๆแบบ ก็ให้ออกด้วยกันบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็หาย
อืม
ทำไมวะ มันดูเรื่องแค่นี้เหรอวะ ไม่มองจิตใจกันวะ
ไม่รู้นะว่า นี่เขาอาจจะรู้จักมึงแล้วก็ได้นะแต่แค่ ชอบมึงในภายนอกมากกว่า ไม่รู้กูเดานะ
เราวะ
จูน จูน เราพักก่อนได้ไหมอะเหนื่อยแล้ว
เราอยู่ตรงเนี้ยแหละ เดี๋ยวเราไปก่อนก็ได้
เฮ้ย ไปด้วยกันก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก
แล้วแต่อะปกติก็อย่างนี้อยู่แล้วนี่
ไปด้วยกันแหละก็สัญญาแล้วนี่
เราว่าจะเดินไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าจะหยุดเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน
เฮ้ยที
เออ
ถามจริงนะ ตอนนั้นทำไมมึงเลิกกับจูนวะ
มาถามเหี้ยอะไรตอนนี้วะ
เอ้า ก็อยากรู้ว่า อยู่ดีมึงก็เลิกกันอ่ะ แต่รักกันอยู่ดีๆอ่ะ
ไม่ ความจริงกูก็ไม่รู้นะมัน มันไม่มีเหตุผลว่ะตอนนั้น ก็ต่างคนต่างรู้ว่า สุดท้ายแม่ง ต้องเลิกกันมั้ง เลย
แล้วจูนเขาก็โอเคอย่างนั้นเหรอวะ
อืม มั้งล่ะ
ดูดีมันจะตายแล้วอะ
แต่เราว่ามันก็ยังอยู่ได้นะ
เราว่าคงไม่นานหรอกที ดูดิมันดำขนาดนี้แล้วอะ ทีว่าเราตัดมันทิ้งเลยดีไหมอะ
เราเราว่าแล้วแต่จูนดีกว่า
เราแล้วแต่ทีแล้วกัน
งั้นเราตัดทิ้งก็ได้
อะไรวะ
เอาแม่งเบี่ยงออกอะแล้วกูตรงได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะนะขอ
ให้รถหลังจี้ด้วย ก็คงต้องต้องออกตามแหละงั้นกูก็ทะลุไปนู่นแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำถนนเฉย
มันไปรวมที่เดียวกันเหมือนเดิมป่าวะ
ไม่แน่ครับ
เอานะ ทำทำไปก่อนแล้วกัน วิ่งบนถนนนะอะ
เออ ไม่น่ายากหรอกไอ้เหี้ย
นี่จะไปด้วยกันจริง
ไปดิทำไมอ่ะ
เปล่า ไปแล้วนะ
อะไรนะ
มาเว้ยถึงละ ปาร์ตี้หน่อยวันเนี้ย ไปเว้ยที เฮ้ยทีรีบมาดิวะ
เดี๋ยวตามไป
เออไปไวเข้า พวกมึง
เอา
อะไร อะไร
คิดถึงกัน
เนี่ยมึงจัดไกลมากเลยว่ะกูจะขับรถมาถึงได้ไง
บ้านคนสวย
ขอจับมือหน่อยครับเจ้าภาพเจ้าภาพ วันนี้กูมีข่าวดีบอกทุกคน
อะไร
กูพายทีมาได้ครับ
โอ้ยได้เก่งโซ่ตอน
กันเลย มึงเอามันให้เต็มที่แม่งมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวกูไปดูบุหรี่ก่อน
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่เลิกเหรอมาร์ค
ฮะ
ยังไม่เลิกเหรอ
ไม่เลิกเลยเฮียแฟนแม่งเลิกไปก่อน
เอาเอาเอา
เอามา
ไอ ตัวใหญ่ตลอดอีดอกนั่งไง
ตัวจริงมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
นั่งนั่งนั่ง มาเลยมึงไม่เคยมาให้เห็นหน้าเห็นตาเอาเอามานั่งไอติ๋ม
คนมันยุ่งไอ้ติ๋ม
ไอ้เหี้ยตี
เออยุ่งไรหนาเนี่ยเออเอากินกินก่อน
เฮ้ยไม่ใช่นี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 ่
เป็นไง
เอาแก้วใหม่เอาแก้วใหม่แก้วใหม่
อ่า
เอาเต็ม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 
เอานี้ไป
มึงใส่อะไรให้กูป่ะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ใส่
เอา เอาเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
เฮ้ยชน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 
เออ
เอ้
เป็นเมื่อก่อนไม่ยอมชนนะนอนก่อนนะ
ย ไปฝึกวิชามาจากไหนวะเนี่ย
เออ
ฮะ
แดกได้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครโทรมาวะจูนวะ ฮัลโหล จูนอยู่ไหนเนี่ย ฮะ มึงไม่มาเหรอ
โหยเหี้ย
มึงด่ามันดิมึงด่ามันในจูนไม่ยอมมาแข่งด่ามัน
ไม่มาตลอดเลยไอ้สัสโอ้โห
มาเดี๋ยวนี้เลยนะ อีบ้ามึงได้
แม่งเอ้ยพลาดได้ไงวะ
นี่คือระบทลงโทษของมึงอีจูนไม่มา
โหยเหี้ยเอ้ย
เออ เออเออแค่นี้เรื่องของมึง อย่างกากอีจูนอะแม่งกากชิบหายตลอดอีบ้าเนี่ย
ตลอดเลยมึงไอ้เหี้ย
โอ้โห